โอเคค่ะ ถึงเวลาเรียนแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูขอทักทาย Good morning, everybody. Good morning, student and parents นะคะ สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ อ่ะ ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนก็จะทยอยเข้ามานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอสอนก่อนนะคะอ่ะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนมีชื่อว่า regular and irregular verbs นักเรียน verb แปลว่าอะไรคะ verb แปลว่าอะไรคะ
คนสัตว์สิ่งของ
คำนาม
สถานที่ค่ะ
คำนามค่ะ
อะไรนะคะ ฮะ verb นะ verb
คำนาม
คำนามก็คือ nouns นะคะ แต่ verb คืออะไรคะ
คำกริยาค่ะ
verb คือคำกริยาใช่ไหมคะอ่ะวันนี้เรามาดูว่า regular verb กับ irregular verb มันคือคำกริยาประเภทไหนกันแน่อ่ะสัปดาห์ที่แล้วเราเรียน past sim ไปใช่ไหมคะ คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเกิดเป็น past sim มันจะมีเติม ed บางอันมันก็ผันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ verb อ่ะเรามาดูว่าหลักการเติม ed แล้วก็ verb ที่มันผันหน้าตาเปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้ความหมายของมันก่อนนะคะ regular verbs เขาเรียกว่ากริยาปกติ มีรูปร่างหน้าตาแบบอดีตเหมือนกัน นั่นก็คือเติม ed อ่ะนักเรียนจำดีๆนะคะ regular verbs ก็คือ การที่คำกริยามันเติม ed ถ้ามันเป็นอดีตใช่ไหมคะ อ่ะ ในเมื่อมีกริยาปกติแล้วใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีกริยาที่ไม่ปกติ กริยาที่ปกติเราเรียกว่า irregular verbs อ่ะโอเคค่ะ กริยาปกติ regular verbs คุณครูบอกว่าให้เติมอะไรคะ ถ้าเป็นกริยาปกติ
Ed
เก่งมากค่ะ ed ส่วน irregular verbs หน้าตามันจะผันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการที่เราท่องกริยาสามช่องได้สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คุณครูถึงบอกให้พวกเราไปดูแล้วก็ไปท่องนะคะ เพราะว่า มันไม่มีหลักการจำอื่นนอกจากเราจะท่องนะคะ ขนาดฝรั่งเขาก็ยังต้องท่องนะคะ หรือว่ามีอีกทางหนึ่งคือ เราก็ต้องใช้บ่อยๆทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ แล้วเราจะคุ้นเคยกับมันค่ะ เรามาดู regular verbs regular verbs คืออะไร เมื่อสักครู่ครูบอกไปว่า regular verbs คืออะไรคะ คือกริยาที่ปกติหรือไม่ปกติคะ
ปกติ
ปกติค่ะ
ค่ะ ปกติต้องเติม ed ใช่ไหมคะ นี่ไง
ค่ะ
อ่ะ base form หมายความว่า verb ช่องที่หนึ่ง ถ้าเป็น past simple past simple คุณครูบอกว่า subject บวก verb 2 ใช่ไหมคะ นี่แหละ อันนี้คือ verb 2 ส่วน past participle ก็คือ verb 3ณวันนี้ เรามาดูที่มันผันเป็น verb 2เราโฟกัสเลยว่าถ้าเป็น past simple เราจะเติมอะไรที่ verb ใช่ไหมคะ อย่างเช่นอันแรก arrive ก็คือมาถึงใช่ไหม มาถึง อันนี้มันคือ base form ของมัน รูปร่างหน้าตา verb ของมันที่ยังไม่ผันอะไร แต่ถ้ามันเป็นผันเป็น verb 2เมื่อไหร่เราเติมอะไรได้เลยคะ เติมอะไรได้เลย
ED
E
ครับ
นี่แหละพวกที่เติม ed ได้เลย เขาเรียกว่า regular verbs ที่ปกติ เรามาดูหลักการเติม ed ที่ regular verb ค่ะ ถ้าคุณครูขอไม่ใช้เมาส์แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคำนามคำนั้นเอ้ยคำ sorry คำกริยาคำนั้น ลงท้ายด้วย y ใครเขียนหน้าจอคุณครูอย่าเพิ่งเขียนนะคะ ใครเขียนหน้าจอคุณครูอย่าเขียนนะคะห้ามทำอะไรกับหน้าจอนะคะ ถ้าเกิดคำกริยาคำนั้นลงท้ายด้วย y เราต้องเปลี่ยน y ให้เป็น i ก่อนแล้วค่อยเติม ed นักเรียนอย่างเช่นคำว่า Mary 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 ลงท้ายด้วย y ใช่ไหมคะถ้ามันเป็นอดีต ถ้าเราจะใช้ใน past simple เราก็เปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วค่อยเติม ed อย่างเช่นคำว่า study เห็นไหมมันลงท้ายด้วย y ใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนจาก y เป็น i แล้วเติม ed อันนี้คือเราจะทำให้มันเป็นอดีตเป็น past simple โอเคไหมคะ หลักการเติม ed หลักการที่ 1 คือถ้าคำกริยาลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed for example ก็คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง yesterday Jack studied at all all day, sorry, yesterday Jack studied all day นักเรียนเห็นไหมคะมีคำว่า yesterday แสดงว่าเป็นอดีตหรือปัจจุบัน
อดีตครับ
อดีตค่ะ
เก่งมากเป็นอดีตใช่ไหมครับ ทีนี้เป็นอดีตเราต้องรู้ปุ๊บ เป็นอดีตเราต้องรู้แล้วว่า verb มันต้องเปลี่ยนแน่นอนใช่ไหมครับ โดยเปลี่ยนก็คือจาก
ครับ
verb study เปลี่ยนเป็น study ที่เติม ed ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค คุณครูบอกว่าถ้ากริยาลงท้ายด้วย y ต้องเปลี่ยน y เป็นอะไรก่อนครับ ถ้าจะทำให้มันเป็นอดีต
เป็นไอค่ะ
แล้วเติมอะไรคะ
เติม R
ED
โอเค เติม ed ทีนี้ถ้าคำกริยานั้นลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว แล้วแค่เติม d เข้าไปใช่ไหมนักเรียน ง่ายไหมคะ ถ้าคำกริยานั้นมันมี e อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปเติม ed ซ้ำอีกรอบ เราเติม d เข้าไปได้เลย อย่างเช่นคำว่า hate hate นักเรียนรู้จักคำนี้ไหม hate แปลว่าอะไรคะ hate แปลว่าเกลียดใช่ไหมคะ เกลียดเห็นไหม ถ้ามันเป็นช่องสองมันก็เติม d ลงไปเลย ช่องสามก็ผันเหมือนกัน hate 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 โอเคนะคะ นี่อย่างคำว่า like ลงท้ายด้วย e แล้วก็เติม d เข้าไปด้วยเลย เห็นไหมคะ อ่ะมาดูตัวอย่าง For example, we really like ใช่ไหมคะ the film we watched last night. เราเห็นคำว่า last night แสดงว่าเรารู้แล้วว่ามันเป็นอดีตหรือปัจจุบันคะ
อดีตอดีต
อดีตค่ะ
เป็นอดีตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่า verb มันจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่นอน ถ้ามันเป็นอดีตถูกต้องไหมคะ เป็น past sim ก็ต้องบวก
ครับ
verb ช่องสอง verb ช่องสองก็แค่เติมอะไรเข้าไปคะ เติมอะไรเข้าไป
ดีค่ะ
ดี
ed
เติม ed เข้าไปแต่ทีนี้มันมี e อยู่แล้วเราก็เลยเติมแค่ d โอเคไหมคะ อันนี้ที่มันเป็น verb ที่เป็น regular verb นะ ที่ผันแบบเติม ed เข้าไป regular verb หมายถึง verb ที่เติม ed เข้าไป โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้มันมี verb ที่เป็นปกติ ถ้า verb ที่ไม่ปกติล่ะ irregular verb ถูกต้องไหมคะ verb ที่แบบหน้าตาจะเปลี่ยนไปเป็นคนละตัวเลย ใช่ไหม ไม่เหมือนอันเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ง่ายๆ เป็น regular verb แค่เติม ed ในภาษาอังกฤษนะนักเรียนมันมี irregular verb อยู่ตั้งประมาณ 200 คำอ่ะ คือถ้าคุณครูจะเอามาสอนวันนี้มันก็คงไม่หมด เพราะฉะนั้นคุณครูจะเอามาบางส่วน โอเคไหมคะ เอาไหมพวกเราดูเป็นตัวอย่าง แล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปท่องกันดูว่ามีอะไรบ้าง ค่อยๆท่องไปแต่ละวันวันละ10คำเดือนหนึ่งก็น่าจะได้ครบแล้วใช่ไหมคะ irregular verb อ่ะเรามาดู irregular verb verb ที่ผันไม่ปกติ verb ที่เปลี่ยนหน้าตาไปเลย แบ่งออกได้เป็น 4 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูทีละกลุ่มกลุ่มที่ 1คำกริยาที่มีรูปเหมือนกันทั้ง 3 ช่อง คือมันไม่เปลี่ยนไปเลยอะนักเรียน ช่องแรกเป็น cost ช่อง 2 ก็เป็น cost ช่อง 3 ก็ยังเป็น cost อันนี้ง่ายๆ คือไม่ต้องเติมอะไรให้มันเลยถูกต้องไหมคะถ้าใน past simple กับ past participle นะคะ ก็คือช่องครูจะเรียกง่ายๆว่าช่อง 2 กับช่อง 3 โอเคไหมคะ verb ช่อง 2 กับช่อง 3 หน้าตาเหมือน verb ช่อง 1กลุ่มแรกก็จะมีคำว่า cost ราคา cut ตัดใช่ไหมคะ cut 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 hurt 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 ใช่ไหมคะ let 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 put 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 อ่ะเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่าง for example อันแรกบอกว่า our car cost a lot of money, but it's always breaking down.
นักเรียนคำว่า cost หมายถึงว่าราคานะคะ รถเรามีราคาแพงใช่ไหมราคาแพงแต่ว่ามันก็พังได้เหมือนกัน ก็พังได้เสมอใช่ไหมคะ อันที่สอง Pasha hurt himself in our soccer match last weekend นักเรียน last weekend ก็คือหมายถึงว่าสัปดาห์ที่แล้วเป็นอดีตใช่ไหมคะ แต่เราเห็นไหมว่าคำว่า hurt ก็ยังผันหน้าตาเหมือนเดิม มันอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งที่เป็น irregular verb ที่ยังผันหน้าตาเหมือนเดิม ถ้าเราเห็นคำว่า hurt เราจะเติม ed ได้ไหมครับ ได้ไหมอาชิ ได้ไหมครับ
ไม่ครับ ไม่ครับ
เออฮะ ได้ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น irregular verbs ใช่ไหมครับ ที่อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งที่มันผันเหมือนกันทั้งสามช่อง ก็หน้าตาเหมือนเดิม อันนี้จำไม่ยาก คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูห้าคำนะคะ อันต่อไป อันที่สองกลุ่มที่สองที่เป็น irregular verb กลุ่มที่สองคำกริยาที่ช่องสองกับช่องสามจะเหมือนกันช่องสองกับช่องสามเหมือนกัน แต่ช่องหนึ่งไม่เหมือนนะนักเรียน อย่างเช่นคำว่า bring bring แปลว่านำมา bring ก็เป็น bring brought brought buy ก็เป็น buy bought bought นักเรียนคำว่า bring มีตัว r ด้วยนะคะ เขียนไม่เหมือนกันนะ cash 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 ใช่ไหมคะ cash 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 sorry feel felt felt อันนี้คือสิ่งที่นักเรียนต้องจำให้ได้ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ บทนี้เลยอ่ะสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำในการเรียน regular verb กับ irregular verb ก็คือนักเรียนต้องท่องกริยาสามช่องให้ได้จำให้ได้ว่ามันผันยังไงอันนี้มันอยู่ในกลุ่มที่สองคำกริยาช่องสองกับช่องสามเหมือนกันใช่ไหม ถ้าเราทำให้มันเป็นอดีตก็อย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง have have ถ้าเป็นช่องสองก็เป็น had had hear heard heard นะคะ อันไหนอีกที่เราเจอบ่อยๆ teach taught taught think thought thought นะคะเห็นไหมสังเกตดูว่าช่องสองกับช่องสามมันเหมือนกัน get got got แบบนี้ค่ะดูตัวอย่าง for example, they had lunch at a Thai restaurant on Monday. พวกเขากินข้าวเที่ยงที่ร้านอาหารไทยใช่ไหมคะ ในวันจันทร์นักเรียนถ้านักเรียนเห็นคำนี้รู้เลยว่ามันเป็นอดีตนะคะ ปกติแล้ว had lunch มันมาจากคำว่าอะไร นักเรียนรู้ไหม ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ผัน มันมาจากอะไรคะ มันมาจากคำว่าก็นี่ไงคุณครูบอกแล้วว่า had had verb ช่องหนึ่งของมันคือ have ใช่ไหมมันมาจากคำว่า have lunch แต่ทีนี้มันเป็นอดีตมันเลยต้องใช้ช่องสองก็คือตรงนี้ past simple ใช่ไหมคะ ก็เป็น had โอเคนะคะ กลุ่มที่สองตัวอย่างที่สอง Have you heard the news about the train? Have you heard the news about the train? ใช่ไหมคะ heard มาจากคำว่าอะไรนักเรียน หาเจอไหมในนั้น heard มาจากคำว่าอะไรคะ Heard มาจากคำว่าอะไร
อืม
แอร์ครับ
I'm sorry นักเรียนมาจากคำว่า hear เก่งมากค่ะ
แอร์ครับ
hear hear heard heard แปลว่าได้ยินใช่ไหมคะ hear แปลว่าได้ยิน hear heard คุณเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับรถไฟไหมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ irregular verb กลุ่มที่ 3 นักเรียนลืมหรือยังว่า irregular verbs หมายความว่าอะไรนะคะ verb ที่ผันไม่
ปกติค่ะ
ปกติรูปร่างหน้าตามันจะเปลี่ยนไปหรือว่าบางทีมันก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะก็แล้วแต่ว่ากลุ่มไหนมาอยู่กลุ่มที่ 3 กริยาช่องแรกกับช่อง 3 เหมือนกัน หมายความว่าช่องแรกกับช่อง 3 เนี่ยเหมือนกัน แต่ช่อง 2อ่ะจะเปลี่ยนไปโอเคไหมอย่างเช่นคำว่า come ที่แปลว่ามา come came come มาใช่ไหมคะbecome became become become แปลว่ากลายเป็นใช่ไหมคะ ก็เป็น become became become run ran run run แปลว่าอะไรคะ แปลว่าวิ่งใช่ไหมทีนี้ถ้าพวกเราจะใช้ verb พวกนี้ใน past simple sorry ถ้าพวกเราจะใช้มันใน past simple พวกเราก็ต้องเปลี่ยนรูปให้มันถูกต้องไหมคะ จาก come ก็จะเป็น came จาก become ก็เป็น became จาก run ก็เป็น ran ยกตัวอย่าง He came back home at 4 a.m. on Saturday เขากลับมาบ้านตอนตี 4ใช่ไหมคะ ในวันเสาร์โอเค came มาจากคำว่าอะไรนะคะ came มาจากคำว่าอะไร
คอม ค่ะ
ค่ะ
คอมค่ะ
เก่งมาก เก่งมาก แล้วที่สองล่ะคะ The dog ran into the garden after Lee opened the door. Ran มาจากคำว่าอะไรคะ
Run
รัน
ค่ะ
ครับ
มากอ่ะโอเคค่ะ
Run.
อันนี้คือกลุ่มที่ 3 ที่เป็น irregular verb ทีนี้เรามาดูกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ 4 irregular verbs ที่เป็นคำกริยากลุ่มที่ 4 ใช่ไหมคะ ก็คือทั้ง 3 ช่องมันผันไม่เหมือนกันเลยนักเรียน มันเปลี่ยนไปเป็นคนละตัวเลย อย่างเช่นอันแรกที่พวกเราคุ้นเคยกันดีคือ verb to be ใช่ไหม verb to be ถ้าเป็น past simple จะเป็น was were ถ้าเป็น past participle นะคะ ก็จะเป็น been ใช่ไหม be was were been ใช่ไหมคะ Begin began, begin, began, begun. Break, broke, broken. Choose, chose, chosen. เห็นไหมหน้าตาไม่เหมือนกันเลยสักช่องใช่ไหมคะ ก็จะมีคำว่า do, did, done. Drink, drank, drunk อันนี้เราเจอบ่อย drink, drank, drunk นักเรียนยังไม่ต้องจดก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอย้อนหลังแล้วค่อย pause แล้วค่อยจดนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคไหมก็จะมี drive, drove, driven. Eat, ate, eaten นี่ไง นักเรียนเขาว่ากินนักเรียนเจอบ่อยๆ eat ถ้าเป็น past simple หรือ verb ช่องสองนั้น เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น ate ใช่ไหมคะ ช่องสามก็เป็น eaten. Fall, fell, fallen. Give, gave, given. Go, went, gone. นักเรียนคำว่า go ที่แปลว่าไป ถ้ามันเป็นอดีตมันไม่ได้มี go อีกแล้วนะ มันไม่ได้เติม ed นะนักเรียน มันต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรครับ เปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรครับ
เว้น
Went.
Went เก่งมาก went หรือว่าช่องสามก็เป็น gone แต่เราเรียน past simple ก็คือ verb ช่องสองเพราะฉะนั้นเราจะดูแค่ช่องนี้ก่อน โอเคไหมคะ Know ที่แปลว่ารู้
ค่ะ
know, knew, known. See, saw, seen อันนี้เหมือนกันคำว่า see เราเจอบ่อยมากนักเรียน see แปลว่าอะไรคะ see แปลว่าอะไรคะ
ดู
See แปลว่าดู ถ้ามันเป็น past simple verb ช่องสองเนี่ย มันจะผันเป็น
ซอ
อะไรคะผันเป็น saw.
ซอ
See, saw, seen. Speak. Speak แปลว่าอะไรคะ speak?
พูดค่ะ
พูด speak แปลว่าพูดใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันเป็น past simple หรือ verb ช่องสองมันจะผันเป็น spoke.
พูด
Speak, spoke, spoken. Swim, swam, swum. Swim แปลว่าอะไรคะ swim?
ว่ายน้ำครับ
ว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำค่ะ
Swim แปลว่าว่ายน้ำ ถ้ามันเป็น past simple หรือ verb ช่องสองมันจะเป็น swam ใช่ไหมคะ โอเค Take, took, taken. Take ก็แปลว่านำมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น verb ช่องสองก็เปลี่ยนเป็น took. Wake, woke, woken. Wake แปลว่าปลุกนะคะ Write, wrote, written นักเรียน write แปลว่าอะไรคะ
เขียนค่ะ
เขียนเก่งมากค่ะแปลว่าเขียน ถ้าช่องสองของมันเป็น wrote ใช่ไหมคะ ช่องสามเป็น written
ไว้เถอะ
นักเรียนดูตัวอย่าง For example, the kids ate a lot of cakes at the party. ถ้าเราเห็นคำว่า ate ปุ๊บ เรารู้เลยว่ามันเป็นอดีตหรือปัจจุบันคะ
อดีตค่ะ
อดีต เพราะว่าคำว่า ate มันมาจากคำว่า eat ใช่ไหมคะ ที่แปลว่ากิน เห็นไหม เออเรารู้เลยว่าเป็นอดีตดูจาก verb ได้เลยอ่ะอันที่สอง they drove to airport and left their car there. Drove มาจากคำว่า drive ใช่ไหมคะ ที่แปลว่าขับ ก็รู้เลยว่ามันเป็นอดีตใช่ไหมคะ อ่ะโอเคนักเรียนมาถึงตรงนี้ คุณครูจะถามว่าเรากำลังเรียนเรื่องอะไรคะ ถ้าตอบไม่ได้คุณครูจะให้เรียนใหม่นะ เราเรียน regular อะไรคะ
Regular verb.
Verb.
Regular verb ค่ะ
Regular verb กับ
Regular
irregular verb ใช่ไหมคะ
Regular
regular verb คือ verb ที่เติมอะไรได้เลยคะ
Ed ค่ะ
ครับ
Ed ครับ
เติม ed ได้เลย แต่ถ้ามันลงท้ายด้วย y เราต้องเปลี่ยน y เป็นอะไรก่อนคะ
เป็น I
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 เราค่อยเติม
E D ครับ
ed ใช่ไหมคะ
D
แล้ว
ครับ
ครับ
อีกอันนึงที่เราเรียนอยู่ก็คือ irregular verb ใช่ไหมคะ มันแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม
สี่ค่ะ
สี่กลุ่มครับ
กี่กลุ่มอ่ะ ดูใหม่นะคะดูอีกรอบหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งคือมีรูปร่างเหมือนกันสามช่อง เราต้องจำเอานะนักเรียน เราต้องท่องเอาอะว่ามันมีคำว่าอะไรบ้าง เพราะว่ามันไม่มีทริคในการจำนะ คุณครูก็ต้องอาศัยการใช้บ่อยๆด้วยทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ แล้วถึงจะจำได้ ก็มีคำว่า cost cut hurt let put พวกเนี้ยมันเหมือนกันทั้งสามช่องเลย พวกนี้ไม่สามารถเติม ed ได้นะนักเรียนอย่าสับสนนะคะ เพราะมันเป็น irregular verb โอเคไหมคะกลุ่มสองมีเหมือนกันสามช่อง irregular verb ที่ผันเหมือนกันสามช่อง irregular verb ที่ช่องสองกับช่องสามผันเหมือนกันอ่ะ bring แปลว่าอะไรนักเรียน bring bring แปลว่านำมานะคะ buy bought bought buy แปลว่าซื้อใช่ไหมคะ catch
ครับ
caught caught แปลว่าจับนะคะ catch feel อ่ะ feel แปลว่าอะไรคะอ่ะ feel feel แปลว่า รู้สึกใช่ไหมคะ feel felt felt ใช่ไหมคะ โอเค มีคำไหนที่นักเรียนไม่รู้อีกไหมคะ I say say แปลว่าอะไรคะ say เราเจอบ่อยมาก
พูด
พูด แต่ถ้ามันเปลี่ยนเป็นช่องสองเป็น past simple ใช่ไหมคะ เราต้องใช้ verb ช่องสอง มันจะเปลี่ยนรูปร่างเป็น say
Said.
Good job say แล้วก็เป็นช่องสามก็ยังเป็น say ใช่ไหมคะ Say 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 โอเคนะคะ อีกอันนึง Think think คำนี้เราก็เจอบ่อยใช่ไหมคะคำนี้แปลว่าคิดใช่ไหมคะนักเรียน ถ้ามันเป็นช่องสองกับช่องสามมันจะเหมือนกันนะช่องสองกับช่องสามก็คือ think thought thought ใช่ไหมคะอันนี้เป็นกลุ่มที่สองที่อยู่ใน irregular verb นะคะกลุ่มที่สามเหมือนกันแค่ช่องแรกกับช่องสามใช่ไหมคะแต่ช่องสองอ่ะหน้าตาเปลี่ยนไป อย่างเช่นคำว่า come come แปลว่าอะไรคะ come แปลว่าอะไรคะ
มา มา
come แปลว่ามา ถูกต้อง come came come ใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้เป็น past simple เป็นอดีตอ่ะมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างเป็น came ใช่ไหมคะนักเรียน become แปลว่ากลายเป็น become became become ถ้าเป็น past simple หรือ verb ช่องสองเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็น became run ran run คุณครูทวนให้นะคะโอเค กลุ่มที่สี่ใช่ไหม irregular verb มันมีสี่กลุ่ม มาดูกลุ่มที่สี่ที่ผันไม่เหมือนกันเลย คุณครูก็บอกไปทุกตัวแล้วใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ ทีนี้งานของเราคือregular verb ก่อน regular verb คือverb ต้องเติมอะไรเข้าไปคะ
Ed ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันเป็น past simple past simple ก็คือ subject บวก verb 2 verb ช่อง 2 นักเรียนข้อแรก you จุดจุด a line in England last week ต้องเปลี่ยนคำในวงเล็บเป็นยังไงคะ
เติม D ค่ะ
เติม D ไปข้างหลัง
ไม่ต้องเติม ed หรอ เติมแค่ d เหรอครับ
มันมีแต่ e มันมี e แล้วครับ
แล้วค่ะ
เก่งมากครับ เพราะว่ามันมี e แล้วเราก็เติมแค่อะไรให้มันได้เลย
D ครับ
D
E เก่งมากครับ ข้อ2 My mom studied Russian at university สังเกตดีๆนะคำว่า study ลงท้ายด้วย y
เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed ค่ะ
Good job เปลี่ยน y เป็น I แล้วเติม e d ข้อ3 I did phone you yesterday but you weren't at home.
D ค่ะ
เติมอะไรคะ
เติม
D
เติม D ค่ะ
เติม e เติม d พวกเราตอบได้หมดเลยมั้งคะเนี่ย ข้อ 4 ล่ะ Last night Morgan and Alice planned their holiday.
Ed ค่ะ
เติมอะไรคะ
Ed
เติม ed
Ed ค่ะ
พวกเราจำได้ไหม บางคนอะสัปดาห์ที่แล้วตอนที่เราเรียน past simple พวกเราเติม ed ให้ครูหมดเลย ไม่ดูเลยว่ามันลงท้าย y ไหม ไม่ดูเลยว่ามันเปลี่ยนรูปร่างเลยใช่ไหมคะ คุณครูอุตส่าห์ส่งเว็บไปให้แล้วว่ากริยาสามช่องผันยังไง ดูด้วยนะคะเด็กๆ Tom invite us to his birthday party ข้อนี้ตอบอะไร ตอบยังไงคะ เติมอะไรเข้าไป
เติม D ครับ
ครับ
เติม d เข้าไป มาถึง irregular verb irregular verb คือการผันไม่ปกติถูกต้องไหมนักเรียน แปลว่าหน้าตาของพวกเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปถูกต้องไหมคะ เราเห็นไปแล้ว hear ผันเป็นอะไรคะจำได้ไหมคะ hear hear จำได้ไหมคะ hear ผันเป็นอะไรจำได้ไหม
Heard.
ให้มันจะหมดเวลาแล้วเราให้มันเข้าใหม่ก็ได้
ตอนนี้เหลือกี่นาที เราเชื่อมลายเส้นไหมล่ะ
ให้เข้าไปของพี่ เดี๋ยวนักเรียนเราจะเรียนต่อกันอีกยาวอยู่นะคะ นักเรียน
เด็กๆเด็กๆคะวันนี้ก็คือเราจะมีแขกมา เขาอยากดูการสอนของป.6 เพราะว่าเรา ห้องเราสำคัญมาก เขาจะขอดูป.6 ฉะนั้นวันนี้จะต่อเวลา อาจจะ ยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าจะมีคนมาดูเยอะ เด็กๆก็ให้ตอบคุณครูหลินด้วยนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
ค่ะ
เราเข้ารหัสคุณ
อ๋อเขาละ
เด็กๆเข้ารหัส ถ้าจบห้องนี้แล้วให้เข้ารหัสของคุณครูนะคะ
เดี๋ยวจะส่งไปให้ทางไลน์อีกรอบหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวจะส่ง รหัสไปทางไลน์ให้
อันนี้ถือว่าเราเป็นการซ้อมนะนักเรียน เพราะว่าถึงเวลาจริงเราจะตอบได้ใช่ไหมคะ
ออกแล้วเข้ามา
เดี๋ยวเราออกแล้วเข้าใหม่นะคะ
ครับ
ครับเดี๋ยวคุณจะส่งไปในป.6 เข้ารหัสนะ